นะคะตอนนี้จริงๆแล้วพิธี ประธานในพิธีนะคะท่านอธิบดีนะคะ อัยการภาค 3อะค่ะจริงๆท่านมาตั้งแต่เช้าแล้วนะจะมาถึงแขกผู้เข้าอบรมยังไม่มาเลยค่ะ คือท่านมาถึง จากตลาดนะคะตั้งแต่ 8:20 ไม่มีใครมานะคะก็เลย ตอนนี้ท่านก็เลยนั่ง ดื่มกาแฟแล้วก็ทานอาหารอยู่ แต่จริงๆขอบคุณนะคะก็ตอนแรกก็เป็นกังวลโทรศัพท์มายังไม่มีใครมาและสังคมศาสตร์ของมหาลัยมาด้วยนะคะก็มีแล้วก็มีท่านท้องถิ่นจังหวัดมาด้วย
แบบทักษะของเราบอกว่า ไม่ต้องไปทำนาดีกว่า ทำนาไม่เป็น
ถ้าทำนาป่านนี้ก็ ไม่ได้มา
อาจารย์ใหญ่อาจารย์
ใช้จากใบตะไคร้อะ
ที่จริงเอาถ้าเอาตะไคร้หอมเนาะตะไคร้หอมมันกันยุงไล่ยุง
กันยุงได้ต้นมะละกอ
การเพิ่มมูลค่าด้วย
ใช่แต่มันก็
มูลค่าทางด้านจิตใจมูลค่าเพิ่ม
ถูกต้องถูกต้อง นะเอาเศษไม้อะไรมาก็ได้เหมือนกับให้คนแก่เขาสร้างแล้วก็ใช้ในอะไรในครัวเรือนไม่ต้องไปซื้อไปอะไรนี่นะ
เลี้ยงควายอะไรประมาณ
คนเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเลยนะ
แต่มาเปิดวัวผมว่าเหมาะนะเลี้ยงวัว
ประธานหล่อก็เลยประธานพูดกับพวกเราดีกว่า นี่ผมก็ ต้องพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วผมก็เป็นลูกชาวนาเลี้ยงควายมาก่อน บ้านอยู่ที่อ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญก็ ท่านอาจารย์สามารถเขาเชิญผมมาเปิด กับนวัตกรรม ใหม่ต่อเรื่องบ้านนะอันนี้ผมว่าดีนะท่านทำมาจากอะไรนะท่านอาจารย์
ทำมาจากตะไคร้หมดใบตะไคร้
ใบตะไคร้บดแล้วก็ พอทำกระถางแล้วก็ใส่ดินปลูกต้นไม้ อ๋อปลูกลงดิน ว่าผมรู้เดี๋ยวนี้ข่าวเผยแพร่เยอะผมว่าคุณภาพอะชาวบ้านจะรู้อัยการทำหน้าที่อะไร อย่างเงี้ยเขาพอรู้แล้วล่ะใช่ไหม อันนี้คือทำหน้าที่สอนกฎหมายด้วย อัยการประโยชน์สิทธิประโยชน์ ทางด้านกฎหมายให้กับประชาชน แต่ของเราง่ายๆพวกเราเนี่ยเกิดมาก็ต้องเป็นต้องใช้กฎหมาย
นะครับ อาจารย์พอดีอาจารย์สามารถมันเป็นนักปั้น ที่มาที่ไปนักปั้นเพราะนักปั้มไหมครับ นักปั้น พวกปั้นเอาปั้นรูปสวยงามปั้นหุ่นต่างๆเพิ่นบ้านเฮามีหอศิลป์หลายที่จริงบ้านเฮาเนี่ยก็ เพชรเอาวัสดุทางการเกษตรมาเฮ็ด ใช้ประโยชน์หลายอย่าง อยากให้เราตั้งใจเฮ็ดภาคไว้ก็ดีดูต่างครับไม่เสียเวลาครับพี่น้องครับเขาขออนุญาตเขาสู่พิธีการครับ
สำนักงานปกครองนครราชสีมา ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศิริวดี วิวิธคุณากร ทางคณะอาจารย์และคณะวิทยากร ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ซึ่งท่านนายกท่านติดภารกิจ ทางท่านนายอำเภอ เรียกเข้าประชุมด่วนนะครับ ก็ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาส ต้อนรับทางคณะ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
เอกคมด้วงชะเอม อธิบดีอัยการสำนักคดีปกครองนครราชสีมา ประธานในพิธี ท่านศาสตราจารย์ ดร.สามารถจับโจร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาวุธคันศร และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.สิริวดี วิวิธคุณากร คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในนามตัวแทนคณะผู้จัดโครงการ ขอกราบเรียนวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม การออกแบบและพัฒนาหัตถศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ ทางการพัฒนาหัตถศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในท้องถิ่น ข้อที่ 2 เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการสร้างอาชีพ เสริมภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวให้แก่ชุมชน และข้อที่ 3 เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์จากการสร้างรายได้เสริม และความพึงพอใจในการพัฒนาหัตถศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในท้องถิ่น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนตำบลลุงประดู่จำนวน 50 คน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เข้าร่วม และสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนางานหัตถศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรขอเรียนเชิญค่ะ
เนี่ยพอดีชื่อเล่นชื่อแอร์นะเป็นหลานผมเองแหละนะ ก็เลย ที่จริงฟังวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยทาง มหาลัยราชภัฏนะใช่ไหม มาเปิดโครงการให้ชาวบ้าน ทำจากวัสดุเหลือใช้ครับ เหลือใช้จากการเกษตร ที่จริงค่าขึ้นใช่ไหมแล้วก็เป็นประโยชน์ลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะผ้า ต่างๆด้วยแล้วก็พวกเราก็อาจจะ ถ้ามันมีคุณค่าจริงต่อไปอาจจะเป็นทางเศรษฐกิจก็ได้เอาไปขายได้เนี่ยเพื่อประโยชน์อย่างเงี้ยขอบคุณมาก
ก็เคยมาพบกันหลายครั้งแล้วนะครับมาทำ ประติมากรรมเนาะตัวหนอนเนี่ยยังเห็นสงบสติอารมณ์อยู่ในโรงรถอยู่เลย นะครับยังไม่มีมูฟหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับออกมาติดตั้ง แต่ก็หวังนะครับว่าเมื่อฐานของงานประติมากรรมเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวหนอน มาตั้งให้นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเทคไทยหรือว่าการถักทอ ของความเป็นลุงประดู่นะครับอันนี้เป็นหนอนร่วมสมัยนะ <laughs> เป็นหนอนที่จินตนาการจากอะไรครับจากตัวหม่อนไหมนะผ่านการอะไร ผ่านการออกแบบนะก็หัตถะก็แปลว่ามือนะศิลปะเนี่ยก็คือการสร้างสรรค์ด้วยความ นะฉะนั้นเป็นคำ ที่ต่อเนื่องกันคำว่าหัตถศิลป์ก็คืองานที่เราสร้าง ด้วยคิดแบบว่าเรามีความสุขในการสร้างสิ่งประดิษฐ์สักชิ้นหนึ่งเนี่ย ไอสารอินซูลินของการหลั่งความสุขเนี่ยมันจะออก เขาจะงามที่สีคิ้วนะถ้าท่านทั้งหลายผ่านไป จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอปากช่องเราก็จะเห็นภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ ความร่วมสมัยหรือภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า contemporary เนี่ยทำไมจากฝรั่งเศสมาเมืองไทยเนี่ย ใช้ระยะเวลา นั่งเครื่องบินไปหลายกิโลเมตรเนี่ยเผาเขายุคก่อนประวัติศาสตร์ทำไมผมใช้คำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่มีตัวอักษรในการเขียน นะมีแต่ภาษาพูดจากขยะทั้งนั้นเอามาทำในเมืองไทยเราเนี่ย ความมุ่งมั่นในจุดมุ่งหมายในการสร้างผลงานศิลปะเนี่ยอาจจะดูห่างไกลจากสภาพความเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิตแต่เมืองที่จะมีความละเอียดแล้วก็จะมีไอ้โมหรือว่าต้นแบบเนี่ยต้นแบบเสร็จแล้วก็จะมา หล่อนะครับโดยการบีบใส่อย่างนี้แล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะกระถางชีวภาพนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันเนี้ยถ้าเราเอาไปตั้งนะครับที่ครัวมีแสงสว่างตรงที่ล้างจานอะไรแถวครัวชนบทบ้านเราเนาะก็จะมีหลังคาเปิด แล้วก็จะมีแสงแดดนะครับมาการแข็งตัวพลาสเตอร์เนี่ยทำไมเหมาะกับการทำโมแล้วก็เอามาใช้ในลักษณะนี้เพราะว่าอะไรคุณสมบัติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันแล้วก็มีการแข็งตัวเราก็จะใช้เศษหญ้าเศษใบไม้เนี่ยผสมในอัตราส่วนนะครับที่พอเหมาะก็จะ เนี่ย แต่ถ้าเราเนี่ยยึดโยงไอ้ทฤษฎีมากๆเนี่ยเราจะกระดิกออกซ้ายออกขวาไม่ได้ใช่ไหมครับนะอันนี้ผมพูดให้พวกเรามีกำลังใจนะกำลังใจในการ และก็ประดิษฐ์รูปทรงนะครับก็ขอให้วันนี้เช้าและบ่ายเนี่ยเติมเต็มองค์ความรู้นะครับ จากอาจารย์ประจำฐานเขาเพื่อเรียนรู้ในการสร้างรูปทรงที่อาจารย์เขาพยายามจะ ทำให้พวกเราดูแล้วก็เรียนรู้มีอุปกรณ์นะปูนปลาสเตอร์มีอะไรมาผมเตรียมมาให้หมดแล้วให้พวกเราสนุกนะทำให้สนุกผิดถูกไม่เป็นไรแต่ให้เรา กลับไปบ้านไปทำเพื่อเอามาแข่งกันนะมีรางวัลให้มากมายเลยนะ แล้วก็จะกระดาษให้พวกเราดูนิดนึงว่าการจุดสีเนี่ยมันไม่ใช่ยากอะไรเลยเรียนรู้อยู่กับจุดแล้วก็สมมุติให้มันมีความงามนะความงามเนี่ยมันต้องงามของเราก่อนมันไม่มีใครหรอกว่ามาบอกปุ๊บไอ้คุณนี่งามคุณนี่หล่อแต่พา อันนี้ต้องซื้อมา <laughs> แต่ผู้กันของผมอีกอันหนึ่งนี่ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็นเครื่องมือได้เหมือนกันผมจะใช้ ไม้ที่มาจาก บริบทสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหลุงประดู่นี้นะจุดข่าวไวๆเนี่ยนะภูมิกับอะไรไปลอกโพยนะไม่เอานะนั่นไม่ดี ศิลปะไม่ต้องไปลอกกันพวกเรามันสวยจินตนาการอยู่ในหัวใจทั้งนั้น แล้วก็จุด ไป แต่ไอความที่ปลายไม้ ไม่เนียนไม่แนบมันก็ได้จังหวะของอะไรติดบ้างไม่ติดบ้างนี่มันเป็นอะไร มันถ้าภาษาศิลปะเขาบอกเป็นช่องอากาศมันทำให้ไม่ติดตันนะอันนี้ผมใส่สีแดงไปแล้วนะอย่ามาลอกสี มาก นะ พู่กันเนี่ย เขาเอาขน สังเคราะห์นะครับมามัดรวมกันอย่างเงี้ย เพื่อสะดวกต่อการอะไรการไล่สี นะครับโดยใช้เส้นปมก็ได้ นะครับขึ้นมา เนี่ย แบบอะไรถ่ายมาฝั่งนี้ เดี๋ยวท่านอธิบดีจะเห็นด้วย อันนี้เขียนหน้าท่านอธิบดีนะเนี่ย หน้าท่านอธิบดีเป็น หน้าผู้มี บารมีในเรื่องคุณความดีหน้าต้องอิ่มแล้วก็เอิบใช่ไหม เนี่ย
แต่ถ้าไม่สวยนี่ตำหนิ
นะเราเขียนรูปเราไม่ใช่ไปลอกรูป เขียนรูปก็คือเขียนเพื่อให้มันเกิดรูป ใช่ไหม แต่ถ้าการลอกทางใจนะครับอันนี้เป็นรูปการ์ตูนล้อกันแล้วไม่ใช่ว่า อันนั้นนะยก ตัวอย่าง
ผมเคยเอากระถางเนี่ยไปอบรมที่ลุงตะเคียน ห้วยแถลง ทีนี้ผมถามว่าลุงตะเคียนมีอะไรดีบ้าง นะครับวันนี้เป็นการอบรมหัตถกรรมหัตถศิลป์ใช่ไหมฮะแต่ ลุงประดู่เนี่ย ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมีศิลปะ นะฮะเพราะว่าผม ติดตามมากับอาจารย์สายสุนีเนี่ยอย่างเช่น อะไรนะฮะทอผ้าไหม ถ้าสายเลือดหรือข้างในเนี่ยไม่มีศิลปะ ผมว่าทอไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนของความอดทนนะครับทีนี้ ในรูปแบบทางศิลปะคือเรื่องของการออกแบบได้นะครับทีนี้กระถางเนี่ย ในโจทย์ที่เราได้รับนะครับคือหนึ่งนะครับโลกสมัยใหม่เนี่ย สากลเนี่ยเขาเน้นความเป็นธรรมชาติแบบเรา ไม่มีพืชแบบเราแล้วไม่สามารถเผาถ่านได้แบบเราเพราะต้องขออนุญาต จากหน่วยงาน
บ้านเราเนี่ย เราลองเอากลับมานั่งคิดซิว่าเฮ้ยไฟเหล่านี้มันสามารถสร้างอะไรได้บ้างที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ตัวนี้ด้วยแต่เราเน้นว่า เป็นความยั่งยืนของชีวิตเรา ถ้าท่านสามารถทำ product ตัวนี้แล้วไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยแล้วเป็นการ ลดต้นทุนในครัวเรือนเช่นเราอยู่ได้ใช่ไหมคะหรือเราสามารถเอาไปขายได้ด้วย PM 2.5 เห็นไหมคะ มันไม่ใช่กระทบแค่เรานะมันกระทบคนทั่วไปด้วยแล้วมันก็เป็นมะเร็งเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันได้เนี่ยมันก็ได้หลายต่อนะคะที่อาจารย์พูดไปเนาะคอนเซ็ปต์จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญวิทยากรค่ะพอดีมีคนมาถามวิทยากรอาจารย์
แล้วก็จะให้แต้มสี เดี๋ยวให้น้องเขาสาธิตให้ดู จานสีอาจจะจานนึงอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้ครับ ต้องจำเป็นต้องเสร็จภายใน สีสว่างทำไมเขาถึงเลือกสีสว่าง สีสว่างเป็นสีออก สีบัว ใช่ บัว เป็นบัวมี วัสดุอุปกรณ์ในการทำสี อันนี้ด้วยครับ
จะใช้ฟางใช้อะไรจะผสมแล้วแต่เลยเนาะ
ครับ
มาวันอังคารนะคะอังคารที่ 25 มาเจอที่นี่ 9 โมงเหมือนเดิม นำมา
ค่อนข้างที่จะใหม่นิดหนึ่งนะครับสำหรับห้วยแถลงนะครับแต่คิดว่าถ้า พวกเรา ได้ทำตามที่อาจารย์จะแนะนำต่อไปนี้ในภาคบ่ายนะครับเราก็จะสามารถพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อเราไปสู่การเลี้ยงที่เป็นคุณภาพยกระดับนะครับเป็นการเพิ่มศักยภาพเกษตรกรนะครับครับผมเองที่จริงๆจะเกษียณแล้วนะครับจริงๆนะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการถ้ามีแม่วัว5ตัวเนี่ยท่านอาจจะใส่บามันแดง2ตัวนะครับใส่แองกัสนะครับพันธุ์ที่เราจะแนะนำและเชิญชวนเนี่ยคือแองกัสกับชาโลเล่นะครับ พี่ทองพูนจะเสริมหน่อยไหมครับที่พี่ทองพูนไปดูงานที่โคดำลำตะคองเนี่ยที่90 บาทใช่ไหม 80 บาทนะครับ80 บาทท่านทราบหรือไม่ว่าที่นายฮ้อยซื้อเราอยู่ทุกวันเนี่ย ประมาณ55 บาท55 บาท
ใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างนวัตกรชุมชนโอ้โหเนี่ยอันนี้เป็นคำที่สวยงามนะฮะงามแล้วพวกเราก็จะเป็นนวัตกร นะในการที่จะทำโค เนื้อโคขุนหรืออะไรเนี่ยเพื่อให้ ประโยชน์กันในชุมชนของเราและก็ตัวเรามีอาชีพนั่นเอง เราใช้ อะไรอะใช้ ทางด้านไอ้นี่ก็คือเรื่องปศุสัตว์เนี่ยปศุสัตว์ให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ ทางอัยการเองก็ขอชื่นชมท่านศาสตราจารย์ทั้งสองท่านและท่านคณบดีของ ราชภัฏนครราชสีมา ที่นำองค์ความรู้มาให้กับพวกเรา จริงๆแล้ว อัยการก็หวังว่าในโครงการนี้ โครงการของ ให้ความรู้เกี่ยวกับ
คนตาอยู่ ผมสรุปนะครับ เอ๊ะมันหลายคนนี่คือ บ้านเฮาเนาะหลายคนเอ๊ะ AI Farm คืออะไร มีศัพท์ใหม่ๆนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าอัจฉริยะ เอ๊ะพ่อสำใดสำหนึ่งเป็นอัจฉริยะได้ว่าบางคนที่ถาม <laughs> สรุปแล้วก็คือการนำระบบคอมพิวเตอร์มาใส่นะครับ ในการ เลี้ยงวัวต่อนะครับเนี่ย AI Farm เขาจะเห็นนะครับในโทรศัพท์เนี่ยมันจะขึ้นว่า AI AI ก็คือ ยังไงล่ะ AI คือระบบคอมพิวเตอร์ที่มันจำมันมีความจำง่ายการเลี้ยงสัตว์ปัญหาหนึ่งที่เขาประสบตลอดเลย คือการเป็นสัตว์ เขาติดพ่อขายส่วนมากนะครับส่วนมากว่า AI Farm ที่เบิร์ดครับก็คือเป็นฟาร์มที่ นำระบบ คือต้องเพิ่มความดูแลใจใส่แหละครับ นะครับเอาง่ายๆเอาเคบานเฮาเนี่ยเค เอาใจใส่มากขึ้นประกอบอาชีพเฮ็ดหยังก็ตามครับพี่น้องขอให้มีความตั้งใจในการประกอบอาชีพและการสำคัญกับพี่น้อง เกษตรโดยเฉพาะเกษตรนะครับ เกษตรต้องเกษตรผสมผสานพี่น้องเกษตรเชิงเดียวไปบ่รอดครับพี่น้องปลูกอ้อยปลูกไป เจ้าก็เฮ็ดแนวอื่นนำ เพื่อเอาปีนี้อ้อยบ่หวาน ถ้าปีนี้อ้อยบ่หวานครับเจ้าเฮ็ดอ้อยอย่างเดียว นะครับ แต่
ผสมผสาน หมายความว่าเราแทนที่จะทำนาอย่างเดียวเนี่ย เราปลูกไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับในคือมีน้ำเนี่ยเราคิดออกเนาะ คนอื่นบ่ขุดบอกไม่อยากได้หรอครับ ที่สปกนส3โฉนดได้หมดสปกยิ่งดียกเว้นพทบ5อยากไกล อยู่นาอยากนอนนาเอาสวน พี่น้องรวมกลุ่มกันมาในหมู่บ้านเท่านี้ บ่แม่นเฉพาะตำบลเท่านะครับที่เขาไปคุยที่ไปประชาคมจังซี่ล่ะเอาเจ้าเรื่องหยังเอ้านะเจ้าอยู่หม่องไหนโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์เป็นหยังเขาก็จะมาคุยกันแบบนี้อีกรอบนึงบ่แม่นว่าปึ๊บปั๊บ พอวิญญูออกมาปุ๊บ งบประมาณลงมาเลยบ่แม่นมันจะต้องมีการออกแบบอีกถามว่าเจ้าอยากได้จักเม็ด อยากขุดร่องนี่ยาวเท่าไหนอยากปั่นคันแท้หรือปรับหน้านี่จักไร อยากได้สระบ่อยากได้ ทางเขาหน้าบ่มันมีทางเขาหน้าพร้อมเลยครับนี่ มีถนนเขาหน้าพร้อม เฮ็ดทางเขาหน้าให้พร้อมบ่แม่นถนนถ้าถนนมันสิใหญ่เนาะ เฮ็ดทางเขาหน้าพอได้รถปิกอัพแลนเข้าไป ในเถียงหน้าได้ นี่คือโครงการของพัฒนาที่ดิน
เนื้อที่เราได้ค่ะก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็เราสามารถจะแปรรูปปัจจุบันเนี่ยค่ะมีโรงเชือดหลายๆโรงเชือดที่อาจารย์ไปเก็บข้อมูลเนี่ย เราสามารถจะจ้างเขาแปรรูปได้เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรามีชิ้นเนื้อเนี่ยหรือซากมาเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์ใช่ไหมว่าได้เกรดอะไร ใช่ไหม A อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นจะมี A1 ถึง A5 ใช่ไหมเกรดที่ได้อะบางทีเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของเองเกรดจะสูงแต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรบางทีเขาจะลดเพื่อที่จะเหมือนกับราคาเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นว่ามาตรฐานอยู่ที่ไหนเราก็เลยต้องทำมาตรฐานให้กับเกษตรกรนะคะเพื่อที่จะว่าเกษตรกรสามารถจะเห็นได้เลยว่าเกรดที่เราได้เนี่ยผู้บริโภคที่อยากจะกินเนื้อวัวเนี่ยสามารถเข้ามาประมูลซื้อกับเราได้เลยค่ะรวมถึง ในร้านอาหารนะคะสามารถมี QR code เป็นถุงตั้งเป็นธงตั้งกับเนื้อวัวติดกับเนื้อวัวตั้งเคยเห็นญี่ปุ่นทำไหม เป็นเนื้อมาปุ๊บแล้วก็มีธงตั้งสแกนดูได้เลยว่าประวัติการเลี้ยงของตัวเนี้ยทำไมได้ A5 ใครเป็นเจ้าของวัวมีประวัติการเลี้ยงยังไงมันเป็นการสร้างสตอรี่กับเนื้อวัวปศุสัตว์หลายๆคนมาพูดเนาะ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเลี้ยงกระทั่งถึงปลายน้ำเพราะปลายน้ำเนี่ยจะใช้ประมาณ30สัปดาห์ถึง36สัปดาห์ใช่ไหมประมาณเกือบ3ปีอ่ะมันนาน แต่ถ้าหากท่านสามารถเลี้ยงได้ที่ต้นน้ำ นะต้นน้ำก็คือว่าเราอาจจะเลี้ยงแค่ปีเดียวเมื่อกี้มีท่านหนึ่งมาพูดใช่ไหมคะปศุสัตว์ท่านหมอเลิศหรือเปล่านะเขาซื้อโลละ80ใช่ป่ะ วัวเป็นใช่ไหมคะเขาจะเอาไปขุนต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ ไอการเลี้ยงโคขุนจนกระทั่งครบวงจรเหมือนอันนี้ก็ได้ แต่เราอาจจะเป็นแค่ต้นน้ำก็คือเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงตรงนี้แล้วขายให้กับวิสาหกิจอื่น หรือวิสาหกิจในท้องถิ่นของเราก็ได้เพื่อเขาจะไปขุนต่อ นะคะอันนี้จะมีระบบวิสาหกิจชุมชนด้วย เพราะว่าในโคราชเนี่ยเขาจะทำเป็นวิสาหกิจเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราเนี่ย ส่งร้านอาหารเราต้องมีเครือข่าย ถูกไหมเพราะว่าตัวเราเองอาจจะเลี้ยงไม่ทัน เราก็ต้องหาฟาร์มนู้นมีไหมใครจะส่งมาเชือดใช่ไหมคะมันต้องมีกลุ่มวิสาหกิจเพื่อจะส่งให้กับตลาดได้ตลอดเวลา